กลับสวัสดีเจ้าทุกคนมาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมเนาะวันนี้จะพาทุกคนเข้าครัวเหรอเจ้าทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาทำ ต้มส้มไก่บ้านนะเจ้าทุกคน นี่วัตถุดิบหลักก็จะมีหนึ่งไก่นะเจ้า สอง ตะไคร้แล้วก็รากหอมผักชีนะเจ้าทุกคน แล้วก็มีขมิ้นแล้วก็หอมขาว แล้วก็มีปลาร้าปรุงสุกกับกะปิน้อยนะเจ้าแล้วก็ลูกโดดเจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่บะเขือส้มนะเจ้าแล้วก็ข่าอ่อนใบมะกรูดต้นหอม นี่เจ้าใบมะขามอ่อนนะเจ้าทุกคน วัตถุดิบหลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ยเจ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะเจ้าเนาะ อ่าแล้วเจ้าทุกคน อันดับแรกเราก็จะใส่เครื่องเครื่องปรุงลงไปนะเจ้า เราจะมาใส่เครื่องเคียงก่อนนะเจ้าทุกคนอันดับแรก นี่เราจะมาใส่มีข่าตะไคร้นะเจ้าขมิ้นนะเจ้า ใส่ลงไปเลย อ่าขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาใส่ไก่เลยจ้าทุกคนนี่ ห้ามคนนะจ๊ะทุกคน ใส่ไก่เสร็จแล้วห้ามคนแล้วกัน ทำการเคี่ยได้เล็กน้อยแต่ห้ามคนนะจ๊ะ คือไก่จมน้ำพอเจ้า นี่แล้วก็ปิดฝาไว้ จ้าทุกคนตามมาเปิดดูฝาหม้ออีกจ้าต่อไปเราก็จะปรุงรสนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไป แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป กับคนนะจ๊ะทุกคน อืมหอมหอมหอมเครื่องสมุนไพรค่ะ นี่จ้าทุกคนเคล็ดลับของพี่ Chajen ก็คือพี่ Chajen จะจีพริกแห้งตัวนี้นะจ๊ะ ปีจีพริกแห้งเอามายูยีใส่รสชาติต้มไก่ของเขาก็จะหอมหอมนะจ๊ะทุกคน นี่ขั้นตอนต่อไป ใส่ใบมะขามลงไปเลยค่ะ ใส่ใบมะขาม อืมต่อไปก็จะเป็นมะเขือส้ม เอาละจ้าทุกคน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่พริกนี่ นี่ขั้นตอนล่าสุดสุดท้าย ใส่ใบหอมลงไป เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของต้มไก่ของ Chajen สายลุยเนาะ นี่ นี่เจ้าทุกคน อ่าแล้วจ้าทุกคน นี่ก็คือหน้าตาต้มส้มไก่นะจ๊ะทุกคน ส่วนคลิปต้มส้มไก่เนี่ยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกคน จะได้ก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Chajen สายลุยห้องนะเจ้า เดี๋ยวจะซ้อหาคลิปใหม่ๆมาให้เราได้ดูได้ชมกันแหมตามเคยนะเจ้าทุกคน ขอขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้า สวัสดีเจ้า มากินแต่กันเด้อ เจ้าทุกคนเรามาเสริมเรื่องต้มไก่นะเจ้าทุกคน ถ้าไผ่มีโหระพาหรือว่าเห็ดนางฟ้าเอะ สามารถเอาใส่เพิ่มได้นะจ๊ะทุกคน แต่พี่ Chajen บ่มีเจ้าก็คือวัตถุดิบมีแต่อี้ก็คือใส่แต่อี้เจ้าทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า